สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของ สิบสอง ราศีนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาทำนายชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกุมนะคะ เอ่อ นะคะ สำหรับท่านสมาชิก นะคะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU เจ็ดเก้าเก้า ที่ไม่รู้ว่าวันวันที่เกิดของตัวเองนะวันที่เท่าไหร่กันแน่ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ก็ให้ยึดเดือนกุมภาพันธ์นะก็ให้ยึดเดือนราศีกุมนะคะดูได้เลยนะคะเช็คได้เลย นะคะ เพราะว่าเราทำนายโดยการอ่านไพ่นะคะดูเป็นดูเป็นชาวราศีกุมไปเลยก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ที่คุณเปิดดูเนี่ยค่ะไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนายนนี้เราอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุม อ่ะ อ่ามันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูดวงนะคะ บางท่านก็ตรงบางท่านก็ไม่ตรงนะคะ สิ่งที่มันดีอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่จะสู้ต่อไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของความรักอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้เราได้คิดได้นะคะหรือหาหนทางแก้ไข นะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมนะคะถ้ายังไม่ทราบเกี่ยวกับการดูดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพนะเข้าไปเช็คได้นะคะมีลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องค้นให้ยากนะมีลิงก์แล้วก็คลิกเข้าไปเลยแล้วก็ เช็คได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่ออกมานะ อ่ะทีนี้เราก็มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมนี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วความรักของชาวราศีกุมในระยะนี้มันเป็นอะไรที่เริ่มต้นที่ดีต่อกันมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ปรับความเข้าใจกันเป็นความรักที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขเป็นความรักที่เอ่อ เข้าอกเข้าใจกันช่วยกันที่จะแก้ไขปัญหานะคะเป็นคู่ครองที่ดีด้วยกันก็ว่าได้นะคะในระยะนี้นะ นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างก็ตามแต่ว่าประคับประคองความรักไปด้วยกัน นะคะ มีเหตุมีผลนะคะ นะรักกันแบบ ช่วยเหลือนะคะเข้าใจถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบางท่านอาจจะมี อาจจะ อ่า เขาเรียกว่า อยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นสถานการณ์บางอย่างของชาวราศีกุมภ์นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรอยู่คนเดียว คนรักไม่เคยใส่ใจ คนรักเหมือนกับปล่อยให้ทำคนเดียว สู้ชีวิตคนเดียว ปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขตัวคนเดียว โดยเฉพาะคนที่มี อ่า คนรักเป็น ผู้มีเขาเรียกว่า อ่า เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ นะที่ดีอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว หรือว่าเป็นปัญหาความรักที่ เอ่อ ให้ดูแลให้การดูแลครอบครัวอย่าง อ่า ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ ไม่เพียงพอ เขาเรียกว่ามีเวลาให้กับครอบครัวนะ ไม่มากอย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ แต่ว่า ก็มีโอกาส นะ มีความสุขด้วยกันอยู่ในสถานะความรักนะคะ หรือบางท่านอาจเหงากังวลเรื่องความรักปัญหามันเยอะบางทีตัวคุณเองนะเป็นช้างเท้าหน้าด้วยซ้ำไป เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่จะคิดทุกอย่างในการที่จะวางแผน ในการที่จะเริ่มต้นนะ นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบต้องเหนื่อย เพราะว่าคุณเป็นดวงที่แบบว่าอาจจะเป็นดวงค้ำจุน ดวงดูแล นะ ดวงดูแลคนรัก หรือให้คำแนะนำ นะบางทีนะ คนเราน่ะมันมันคิดมันไม่เหมือนกัน ความเก่ง ความเฉลียวฉลาดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ด้วยที่คุณกับคนรักนี่มีความเข้าอกเข้าใจเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันนะคะ ในระยะนี้ชาวราศีกุมภ์ นะ แต่มีปัญหาบ้างเพราะว่าคุณต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว คนรักบางทีเขายังไม่ เขาเรียกว่ายัง ยังไม่ใส่ใจพอหรือมีทางออก ที่ยังไม่ดีพอ ต้องใช้ความคิดของคุณในการที่จะ เอ่อเป็นเรี่ยวแรงหรือ support นะ หรือดูแลในบางอย่างนะ แต่ตัวเขาเองก็ใช่ว่าเขาจะไม่อยากจะทำนะ เขาก็มองหา เอ่อ เขาก็มองที่จะแก้ไขปัญหาหาทางออกอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ความรักที่มันเกิดขึ้นในบาง ในบางครั้งเขาก็ยัง อยากจะ แก้ไขในเรื่องของ ฐานะทางการเงิน หรืออยากจะทำให้ ทุกอย่างให้ครอบครัวอยู่ดี ให้ความรัก มีความสุขในเรื่องที่จะหาเงิน หรือว่าความพร้อมในการที่จะ ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเลยเป็นกังวลใจสำหรับเขาอยู่บางครั้งเขาก็ผิดหวังเสียใจอยู่นะคะ คนรักนะ บางทีเขาก็เสียใจสิ่งที่มันเป็นอยู่ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม นั่นแหละนะ เขาพยายามที่จะคิดหาทางออกบางทีนะ เขาอาจจะไปคืออยากจะ ไปปฏิบัติธรรมหรืออยากจะ พัก รู้สึกว่าเขา เขาแบบเสียใจอยู่บางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลได้เต็มที่หรือมีบางอย่างที่ทำให้เขาผิดหวัง นะคะ ในการที่จะประคับประคองความรักไปนะคะ นะหรือบางท่านนะอาจจะมีการอกหักได้นะคะแล้วก็มาพบมาเจอกัน นะคะในการที่จะเริ่มต้น ชีวิตใหม่ที่ดีต่อกัน นะคะ อันนี้มันเป็นสถานการณ์ โดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้น อย่าซีเรียสกับการดูดวงนะคะ มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะทีนี้เรามาแยกดูซิว่าความรักของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะ บางทีคนรักไม่ใส่ใจอย่างที่บอกปัญหามันพยายามแก้ไขปัญหาการดูแลครอบครัว นะความเป็นอยู่ นะ ปัญหาการที่แบบว่ามี คนรักอาจจะ ให้เวลากับครอบครัวไม่เพียงพอ บางทีคุณต้องดูแลตัวเองหมดทำทุกอย่าง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเครื่องแบบหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ นะคะบางทีคนรักนะอาจจะมีในลักษณะแบบนี้ นะ เขาพยายามมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวพยายามที่จะหาเงินมาเพื่อจะดูแลครอบครัวแต่ในความรักเนี่ยช่วงนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นพยายามเข้าใจคนรักนะคะเขาก็พยายามที่จะ หาเงินหรือว่า ทำหลายๆอย่างที่จะมาดูแลครอบครัวให้มันมีความสุข แต่ในสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าเขายัง ทำได้ไม่เต็มที่ปล่อยให้คุณอยู่แบบเหมือนกับว่าไม่ใส่ใจคุณเพราะเขาไม่มีเวลา นะคะไม่มีเวลาแต่ต่อไปมีโอกาสที่จะมีความสุขด้วยกันอยู่นะคะมีโอกาสออกงานรื่นเริงมีโอกาสที่จะไปโน่นไปนี่ด้วยกันอยู่นะคะ นะเวลาเขามันไม่ค่อยมีเนี่ยแต่ว่าในอนาคตก็มีโอกาสที่จะมาอยู่ด้วยกันมีความสุข นะ มีโอกาสที่จะไปเปิดหูเปิดตาด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ครองที่ยังมีความรักดีต่อกันอยู่มันเป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีอยู่นะคุณก็ให้โอกาสคนรักอยู่นะคะ สำหรับในบางท่านนะคะ ส่วนสถานการณ์ของคนที่คบคบกันหรือเป็นแฟนกันนี่นะ ช่วงนี้นะคุณก็เป็นอะไรที่มีความกังวลใจปัญหาเยอะอยู่นะคะเพราะว่าหลายๆอย่างคุณต้องแก้ไขปัญหาเองเนี่ยคล้ายๆกันนะ นะคนรักอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณหรือหรือคือเขาเรียกว่า คุณอาจจะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงอะนะเป็นทั้งสมองเป็นทั้ง ทุกอย่างนะคุณต้องจัดการเองหมดคือเป็นผู้นำว่างั้นเถอะนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคุณจะต้องเป็นผู้นำเป็นคนชี้แนะเป็นคนที่แบบ ต้องบอกเขาทุกอย่างบางทีคุณก็เหนื่อยบางทีคุณก็คิดว่าโอ้ ทำไม มันเป็นปัญหาอย่างนี้ให้ ต้องให้คุณต้องแก้ไขต้องให้คุณเป็นคนเริ่มที่จะ เอ่อเริ่มที่จะมีความคิดจริงๆแล้วเขาก็อยากทำอยู่นะคะเขาพยายามที่จะ ปรับปรุงตัวเองพยายามที่จะคิดแก้ไขปัญหาอยู่บางครั้งเขาก็เสียใจอยู่ที่เขาไม่อาจจะ ทำอะไรให้มันเป็นไปตามดังใจที่คุณต้องการ นะบางท่านอาจจะมีแฟนอยู่ไกลกันนะคะ บางท่านเขาอาจจะอยู่ไกลหรือไกลถึงต่างประเทศก็ได้ นะคะมองถึงความมั่นคงพยายามที่จะสร้างครอบครัวพยายามที่จะหาความมั่นคงให้แก่กันอยู่นะคะตัวเขาก็พยายามที่จะทำอยู่นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณกังวลใจเรื่องนี้อยู่นะแต่เขาก็พยายามที่จะทำอยู่ นะ แล้วก็มันเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะในความสัมพันธ์ก็เป็นคู่ครองคู่ครองกันอยู่นะคะระยะนี้ คือเป็นความรักที่อย่ามามีเงื่อนไขอ่ะคือสบายๆอ่ะในความสัมพันธ์น่ะ นะคะ มันพยมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นเข้าอกเข้าใจกันอยู่ในสิ่งที่มันเป็นอยู่พยายามที่จะสร้างครอบครัวพยายามที่จะสร้างฐานะนะแล้วตัวคุณเองก็พยายามที่จะ แสดงความเป็นเจ้าของ นะ พยายามที่จะเปิดตัว นะกับคนรักอยู่ แต่ตัวคนรักเองนี่บางทีเขาก็มีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หลักทรัพย์หรือความมั่นคงนะมันทำให้คุณเป็นกังวลใจ ทุกอย่างมันก็เลยขึ้นอยู่กับตัวคุณหมดในการที่จะตัดสินใจต่างๆแต่ยังไงก็ตามนะยังไงก็ยังไงก็ตามนะถึงอย่างไรก็ตามนะ ก็จะมีความสุขด้วยกันอยู่มีโอกาสที่จะไปกินข้าวมีโอกาสที่จะพบปะกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็มีความสุขด้วยกันอยู่นะคะคนรักของคุณถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นคนที่คิดมากนะวิตกกังวลหลายๆอย่างนะเพราะนั้นพยายามเข้าใจคนรัก นะ ตัวคุณเองนะจะเป็นคนที่หนักหน่อยก็คือคิดมากแล้วก็ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณหมดพยายามที่จะแก้ไข ตัวเขาเองก็พยายามเหมือนกันนะหาทางออกในบางท่านคนรักอาจจะปลีกวิเวกออกไปพักผ่อนหรือขออยู่เงียบๆก่อนก็มีนะคะ นะคะบางทีมันอยู่ในสถานการณ์ที่เบื่อหน่ายมันยังทำอะไรไม่ได้ นะก็ได้แต่ประคับประคองความรักไปแต่ว่าก็พยายามที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะเพราะว่ายังยังเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะคะในระยะนี้ชาวราศีกุมภ์ นะถือว่าดีอยู่นะคะ ตัวเจ้าชะตาเองค่อนข้างจะมีปัญหาคิด นะแล้วก็ทุกอย่างอ่ะอยู่ที่ คุณต้องแก้ไขปัญหาหมดก็คือเป็นเป็นผู้นำจะว่าได้ก็คือเป็นคนที่ ช่วยเขาคิดทุกอย่างช่วยแก้ไขปัญหา นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดนะคะ แน่นอนนะ คุณพยา <laughs> ชาวชาวโสดนี่รู้สึกว่าจะจะเริ่มต้นนะ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคน แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยนะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะ เขาอาจจะมาจากในที่ไกลหรือมาจากต่างประเทศก็ได้ เราเป็นคนค่อนข้างจะมีฐานะหน่อยนะคะ นะ ในความสัมพันธ์นี่มันเหมือนกับว่านะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนากันไปได้นะ ตัวคุณเองก็มีความพร้อมอยากจะเริ่มต้นกับเขา นะคะ ตัดสินใจที่จะคบกับเขา แต่ตัวเขาเนี่ยยังไม่ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่ก็มีการพูดคุยกันดีอยู่นะคะ นะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะผ่านการอกหักมานะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะ ชาวราศีกุมเนี่ย คนรักที่เข้ามาเนี่ยนะสำหรับคนโสดเนี่ย นะ เขาก็เลยต้อง นะ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชอบคุณมาก ยังนิ่งๆอยู่ ยัง ยังคิด ยังมองคุณอยู่อย่าง อย่างมีเหตุมีผลนะ ยังมองคุณอยู่ว่า เป็นอย่างไร ตัวคุณเป็นอย่างไร คุณนะพร้อมเสมอนะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นกับเขาเสมอ นะ แบบไม่มีเงื่อนไขเลยเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันก็ว่าได้นะ เป็นเนื้อคู่ก็ว่าได้นะที่เข้ามา แต่ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรักคุณหรือชอบคุณทันทีนะคะ แต่ว่าเขาพยายามที่จะ ประคองคุณไว้อยู่ คือรักษาคุณไว้อยู่ แล้วก็อยากเริ่มต้นที่ดีกับคุณอยู่ แต่ตอนนี้สภาวะของเขาจิตใจของเขายัง ยังมีความรู้สึกว่ายังยังมียังมีไอของการผิดหวังอยู่ที่ตัวเขาอยู่นะคะ ก็คือยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ในเรื่อง การผิดหวังในตัวเขาอะนะ นะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกล แล้วก็มีฐานะด้วยนะคะ นะ หรือหรือบางคนไกลคนละที่คนละจังหวัดคนละเขต หรือถ้าไกลไม่มากก็คือจนอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้จะดีมากๆ อนาคตก็มีโอกาสที่จะมีความสุขด้วยกันอยู่นะคะสำหรับความรักของชาวราศีกุมในระยะนี้นะ ระยะที่คุณเปิดดูไปถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนายนเนี่ยอาจจะมีการทำนายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ลืมบอกไป ถ้าบอกไปแล้วก็แล้วไปนะคะ เอ่อทีนี้นะคะ นะ อันนี้มันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้ว หรือไม่มีปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านไปนะ หรือดูเป็นแนวไป นะ ทีนี้เราจะมาสรุปนะคะว่าความรักของชาวราศีกุมในระยะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ ชาวราศีกุมนะ ความรักของคุณดีอยู่นะ คือแทบจะไม่มีปัญหาเลย แต่ว่ามันเหมือนกับไม่มีแต่ตัวคุณนะมันมันเหมือนกับมีนะอ่า ประมาณลักษณะที่แบบ คนรักอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณนะ คนรักอาจจะ คนรักอาจจะไม่เก่งเหมือนคุณ นะ ในการที่จะคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ การวางแผน นะ การทำอะไรต่างๆเนี่ย นะ เขาอาจจะไม่มีความคิดที่ดีเหมือนคุณนะแต่ แต่เขาก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่คุณแนะนำนะพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาที่เขาไม่มีเวลาบ้างปัญหาเรื่องการสร้างอนาคตจะหาเงินยังไงจะต้องเปิดตัวจะต้องเด่นชัดนะ ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะแต่คุณนะกังวลกังวลใจนะคะเขาพร้อมที่จะเดินไปกับคุณอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะอาจจะไม่ทันใจคุณหรือว่าอาจจะ เอ่อ ทำอะไรไม่ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจนะ อ่าไม่ค่อยจะได้ดั่งใจแต่ว่าคุณก็ยินดีให้โอกาส คนรักเสมอนะ คือคุณคุณลำบากยังไงคุณก็รู้อยู่นะแต่ว่าคุณก็ทนนะ นะเพราะว่าทั้ง ยังรักกันอยู่อะนะ ในความสัมพันธ์ยังดีต่อกันอยู่และอนาคตก็มีโอกาสที่จะ มีความสุขด้วยกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนรักอาจจะ ไม่มีเวลาให้กับคุณ เท่าไหร่นะคะเพราะนั้น ก็ อดทนซึ่งตัวคุณเองก็เป็นอยู่แล้วนะพยายามเข้าใจในตัวคนรักด้วยนะคะ นะคุณกังวลใจมากนะคะสำหรับชาวราศีกุมในบางท่านบางทีคิดแก้ไขปัญหาทีละข้อทีละข้อไป ในบางท่านนะแบกภาระอยู่คนเดียวบางทีทำอะไรอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะนะ คนรักก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เนี่ยบางบางบางครอบครัวนะบางครอบครัวที่มี อ่า เป็นครอบครัวแล้วเนี่ยนะ นะแต่เขาก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่ นะคะยังรักกันดีอยู่เป็นคู่ครองที่ดีกันต่อกันอยู่ในระยะนี้เพราะนั้นอย่าไปกังวลใจให้มากนะคะ ส่วนคนโสดก็โอเคมีโอกาสเจอคนรักอย่างแน่นอน แต่ก็ให้โอกาสให้เวลาเขาก่อนนะคะให้เขาพิจารณาในตัวคุณก่อนนะคะต่อไปก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อการพัฒนานะคะ เพราะว่าเขายัง มีความรู้สึกผิดหวังมามาก่อนหน้านี้นะคะเพราะนั้นพยายามเข้าใจเขาค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ นะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีฐานะที่ดีด้วยนะคะสำหรับ คนโสดเนี่ยนะ ที่เป็นความรักเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ มีโอกาสเจออย่างแน่นอนนะคะ โอเคนะคะก็ขอจบคำทำนาย ความรักของชาวราศีกุมไว้เพียงเท่านี้นะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ